ชมปฏิกิริยาของลูกสาวของเรานะครับ ว่าอาการตอนเช้าๆจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้กำลังย่อย่อตัวคิดอยู่นะครับ เกลี้ยวกล่อมนะครับ เกลี้ยวกล่อมมีฟาดงวงฟาดงานะครับ พี่บัวขาวก็อยากจะเล่นดูนะครับเอาหางมาตีพ่อเลยยกหางดูนะครับดูนะครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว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 ครับดูนะครับ นี่นะครับดูเขาทำหน้าทำตานะครับ โอ้ โห ดูเตะดิน ดูท่านะครับดูท่านั่งท่ายืนนะครับโอ้โหดูท้องด้วยสังเกตดูที่ท้องนะครับตุงๆเลยนะครับพี่บัวขาวดำผุดดำว่ายแล้วนะครับลูกสาวของเราก็ไม่ยอมนะครับไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย เออ โอ้โหมีตดด้วย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะครับวันนี้บรรยากาศเช้าๆนะครับจะพามาชมปฏิกิริยาของลูกสาวของเรานะครับว่า อาการตอนเช้าๆจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็ท้องฟ้าบรรยากาศเป็นใจนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพายุเข้า เรามาดูปฏิกิริยาของลูกสาว หลังจากที่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศเย็นๆสบายๆนะครับว่าลูกสาวของเราจะทำยังไงนะครับ นี่พี่บัวขาวนะครับหันตูดดูๆมานะครับเห็นแต่ก้นนะครับ ดูนะครับอยากเล่นด้วยนะครับ หันก้นมานะครับ อันนี้ก็ลูกสาวของเรานะครับ ครับ อืม ยังไม่รู้ว่าแกทำอะไรนะครับเดี๋ยว พี่ เอฟ ซี ก็มาดูว่าเข้ามาชมกันพร้อมๆกันนะครับว่าลูกสาวของเราเขาทำอะไรนะครับ โอ้โหมีตดด้วยนะ ปลายลมนะครับปลายลม ดูนะครับ สงสัยเขาอยากเล่นนะครับ อยากจะวิ่งเล่นนะครับ แต่ว่าคุณพ่อก็ยังไม่กล้าปล่อยออกนะครับเพราะว่ามีช้างงาอีกเชือกหนึ่งมัดอยู่ตรงนู้นนะครับ ปกติ คุณพ่อจะปล่อย ลูกสาวของเราตอนเช้านะครับให้เดินเล่นนะครับแต่ว่า พอดีมีช้าง งาอีกเชือกมามัดไว้ข้างๆบ้านน้องบ่อพลอยนะครับก็เลยไม่กล้าปล่อยให้ลูกสาวของเราวิ่งเล่นนะครับ โอ้โหมีเตะดินนะครับมีเตะดิน นี่นะครับ เล่นนะครับเล่นอืออยากออกอยากออกโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ครับ ตอนนี้กำลังย่อย่อตัวคิดอยู่นะครับเมื่อพี่บัวขาวก็อยากจะเล่นด้วยนะครับเอาหางมาตีพ่อเลยนะยกหาง อยากเล่นนะครับพี่บัวขาวก็อยากเล่นด้วยนะครับ ดูนะครับดูนะครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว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 ครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วนั่นเริ่มแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ดูพี่บัวขาวเริ่มเล่นแล้วนะ ทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ นี่นะครับ น้องสาวดูน้องสาวนะครับน้องสาวกำลังคิดอยู่นะโอ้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 เกลียวกราดนะครับ ดูเกลียวกราด โอ้นะครับ โอ้ ดูนะครับ ตอนนี้ลูกสาวเราเกลียวกราดมากเลยนะครับ มีฟาดงวงฟาดงาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับไอ้ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ อยากวิ่งเล่นนะครับโอ้ดูเขาทำหน้าทำตานะครับ โอ้ โอ้โอ้ดูเตะดิน ดูนะครับ ดูท่านะครับดูท่านั่งท่ายืนนะครับโอ้โหดูท้องด้วยสังเกตดูที่ท้องนะครับ ตุงๆเลยนะครับ พี่บัวขาวดำผุดดำว่ายแล้วนะครับ ลูกสาวของเราก็ไม่ยอมนะครับไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย เออ ดูนะครับ นี่นะครับบรรยากาศเช้าๆแบบ อากาศเย็นสบายนะครับลูกสาวของเราวันนี้ก็ตื่นสายนะครับตื่นเจ็ดโมงนะครับ คุณพ่อขับรถมา ลูกสาวลูกชายทั้งสองยังไม่ตื่นเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ อยากเล่นนะครับอยากเล่น เออเออเออ นี่นะครับเล่นแบบผู้หญิงผู้หญิงนะครับเล่นแบบเบาๆนะครับซอฟๆย่อๆนะครับดูนะครับ ไม่กล้าเล่นแรงเหมือนพี่บัวบานนะครับตอนนี้เล่นแบบผู้หญิงผู้หญิง ดูท่านั่งครับ ท่านี้ คุณพ่อยอมเลยนะครับ ถ้าเป็น ช้างผู้ชายคุณพ่อจะไม่ว่านะนี่จะเป็นลูกสาวนะครับสายย่อโดยตรงเลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับดูทั้งสองนะครับดูพี่บัวขาวดูน้องบัวพลอยนั่งดูพี่บัวขาวก็ทำนะครับ จะให้คุณพ่อว่ายังไงนะครับโอ้ยลูกสาวกับลูกชายของเรานะครับ นอนอิ่มกินอิ่มนะครับก็เลย มาหาน้องเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อิช อุ๊บอู้ อุ๊บร้อย ทำอะไรลูก คิดอะไรอยู่อ่ะ หืม โอ้ดูพี่บัวดูพี่บัวดูพี่บัว ดูพี่บัวนะครับ พี่บัวก็อยากเล่นเหมือนกันครับเล่นโอ้โหถอยก้นมาหาน้องให้น้องไปเล่นด้วยนะครับอยากให้น้องไปเล่นด้วยนะครับ ดูนะครับ ไอ้ไอ้ เออเตะดินนะครับ นี่นะครับ จะให้คุณพ่อว่ายังไงครับ กับบรรยากาศเช้าๆอย่างเงี้ย วันนี้จะจะแปลกๆหน่อยนะครับจะอยากเล่นผิดกว่าปกตินะครับเพราะว่าอากาศดีนะครับ แต่อยากวิ่งเล่นนะครับแต่ว่าวิ่งเล่นไม่ได้นะครับ ว่ามีช้าง งายเชือกมัดอยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยไม่กล้าปล่อยลูกสาวของเรานะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับคุณพ่อปล่อยวิ่งเต็มที่เลยนะครับ เพราะทุกทุกเพราะว่าทุกๆเช้านะครับในทุกๆวันคุณพ่อจะตื่นเช้ามานะครับมา มาดูลูกนะครับมาดูเสร็จแล้วก็จะปล่อยให้ลูกสาวได้เดินเล่นนะครับเดินออกกำลังกายเดินกินหญ้า บริเวณสวนนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก วันนี้ มีช้างงามาวัดไว้นะครับก็เลยไม่ ไม่กล้าปล่อยลูกสาวนะครับกลัวลูกสาว วิ่งเตลิดวิ่งเล่นเตลิดไปหาช้างงาเขานะครับ กลัวจะเกิดอันตรายต่อลูกสาวของเราได้ครับก็เลยให้เล่นกับพี่บัวขาวตรงนี้นะครับเล่นอยู่ใกล้กันนะครับ ดูพี่บัวทำนะครับ พี่บัวยกงาแล้วนะครับ ลูกสาวของเราก็อยู่แต่ท่านี้นะครับ ทำอะไรลูก ทำอะไรลูก พ่อจ๋า อะไรจะซึมเศร้าแท้คิดถึงแม่ป่ะลูก เอ้ย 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 เนี่ยนะครับ งูพี่บัวเขา ทำไมซึมเศร้าแท้ลูก เอชเอช เอาหมุนงวงก่อนพ่อหมุนงวงฟาดงวงก่อน นี่นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ เออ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  พอไฟเดี๋ยวคุณพ่อจะลืม เอาคลัดไว้ก่อนนะครับที่เก็บขี้นะโอ้เดินตามเลยนะครับ เออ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  เออ นี่นะครับ ไปนะลูกนะเดี๋ยวพ่อไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปหาย่าก่อนเด้อลูกเด้อ นี่นะครับ โอ้อยากไปด้วยป่ะลูก รออยู่นี่แหละเดี๋ยวคุณพ่อมาลูก เนี่ยนะครับ ความน่ารักในตอนเช้านะครับวันนี้จะเล่นแบบเบาๆนะครับซอฟต์ๆมีแต่ย่อๆนะครับ เอาแล้วไง มีเขี่ยดินแบบเบาๆด้วยนะครับ อย่าคิดนะครับว่าจะทำอะไรดีนะ เล่นกับพี่บัวดีกว่า ผมไม่เล่นดีกว่าเออ โอ้ พี่บัวทำยังไงพี่บัว โอ้พ่อเรียกพี่บัวลูกสาวไม่พอใจนะครับกลัวพ่อรักพี่บัวมากกว่าครับเอาพี่บัว เออบัว เอาพี่บัวดูนะครับดูนะครับไม่พอใจนะครับ ไม่พอใจ บัวครับ เออดู บัวครับพี่บัว ดูดูดูสาวของเรานะครับ พี่บัวครับบัวครับ เนี่ยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคุณพ่อจะขอตัว ไปหาหญ้าให้ลูกสาวก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ คุณพ่อขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝาก พี พี เอฟ ซี ครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย